สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับยังมาพูดถึงเรื่องของประเด็นของไคเซ็งกันต่อนะครับเพราะว่าไคเซ็งเนี่ยจริงๆแล้วก็คืออย่างที่ผมเคย พูดในเรื่องของคลิปที่ผ่านๆมานะครับอย่าอย่าไปคิดอะไรที่มันยากนะครับเอาเป็นว่าการทำงานที่มีปัจจุบันให้มันง่ายขึ้นนะครับให้มันทำงานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้นในหลายๆหัวข้อนะครับที่ผมเคยมีพูดถึงเอาไว้นะครับ วันนี้ ก็ยังมีตัวอย่างมาอีกนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก สองสาม pattern นะครับก็จะได้เป็นไอเดียนะครับก็ไปลองปรับปรุงงานของแผนกตัวเองนะครับงานของบริษัทนะครับหรืองานที่ตัวเองทำอยู่นะครับจะมีตัวอย่างอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวลองไปติดตามกันดู กลุ่มแรกนะครับที่ผมจะให้ไอเดียไว้นะครับก็คือเป็นกลุ่มของเรื่องของการ ลดขั้นตอนการทำงาน คือในหลายบริษัทนะครับในหลายโรงงานเนี่ยก็จะมีเรื่องของการทำงานที่พยายามลดขั้นตอนการทำงานอยู่แล้วล่ะ การไคเซ็งในเรื่องของการลดขั้นตอนการทำงานเนี่ยก็มันไม่มีอะไรยากนะครับ อะไรที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วดูเหมือนว่ามันใช้เวลาเยอะ เราจะพัฒนาให้มันทำงานได้สั้นลงได้อย่างไรนะครับทำงานได้สะดวกขึ้น ลองยกตัวอย่างนะครับในตัวภาพเขามีงานน่าจะเป็นงานตัว mass product นั่นแหละที่จะต้องมีการ ปรับตั้งในเรื่องของความสูงของน็อตนะครับก็ มันจะมีน็อตความสูงก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะครับ ศูนย์จุดห้า มิลจะตั้งความสูง เดิมที่นะครับเขาก็ต้องมีการที่ต้อง เอามาวัดมาวัดทุกครั้งไปลองนึกดูนะครับถ้าเกิดเราเอาเวอร์เนียนะครับมาวัดทุกๆครั้งนะครับหรือเอาไม้ทัดมาวัดทุกๆครั้งเสียเวลานะครับเสียเวลาวันหนึ่งประกอบ กี่ร้อยกี่พันตัวไม่รู้ละ มันก็เสียเวลาเอาง่ายๆเลยนะครับเขาก็เอาตัวเรียกว่าเป็นจิ๊กก็ได้นะเป็นจิ๊กก็เป็นตัวเหล็ก ชิ้นหนึ่งนะครับก็ ความหนา ศูนย์จุดห้า มิลนะก็เป็นเอามา เป็นตัวจิ๊กแล้วก็เอาตัวเวลาน็อตแล้วก็หมุนพอน็อตมาชนกับตัวจิ๊กก็ได้ ศูนย์จุดห้า มิลพอดี เนี่ยก็ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับตัวอย่างที่สองนะครับก็ยังเป็นเรื่องของการลดขั้นตอนการทำงาน ตัวนี้นะครับจากภาพนะครับก็จะเห็นว่าในการทำงานนะครับเขาจะต้องมีการไปหยิบ part โดยใช้เอามือขวาเนี่ยไปหยิบตัว part ชิ้นส่วนเพื่อจะมาทำการประกอบทีนี้มันก็ทำให้การทำงานเนี่ยมันเป็นการทำงานที่ผิดธรรมชาติกล่องชิ้นส่วนอยู่ตรงนี้ครับเราต้องเอื้อมมือขวาเข้าไปจับเรียกว่าเป็น motion นะครับเป็น motion ที่ เกิดการทำงานที่ยืดยาวไปโดยใช่เหตุอยากการนั้นเลยนะครับในเมื่อกล่องอยู่ทางซ้ายมือเราก็ให้ที่ออกแบบให้มือซ้ายเนี่ยเป็นตัวที่ไปจับชิ้นงานเพื่อจะเอาเข้ามาประกอบกับตัวสินค้าของเรานะครับมันก็จะง่ายขึ้นเราจะเห็นการประยุกต์ใช้ตัวนี้ครับก็บ่อยๆไปในพวกกลุ่มของการประกอบ assembly ประเภทที่ว่าเป็น cell line โดยที่จะมี part อยู่รอบๆตัวเขานะครับตัวเขาเองไม่ต้องมีการเคลื่อนไหวไปไหนเลยเป็นการเอื้อมมือไปเพื่อมาประกอบชิ้นงานแน่นอนล่ะในการที่จะออกแบบตัวนี้ได้นะครับก็ต้องมีการจับในเรื่องของตัว motion เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องของไอเดียนะครับลองไปดูซิว่าในการปรับ motion ในส่วนของพนักงานของโรงงานเรานะครับในเรื่องของแผนกเราเนี่ยสามารถจะปรับ motion ตรงไหนได้ไหมที่ให้ไม่ให้พนักงานเนี่ยทำงานผิดท่าผิดทางนะครับผิดท่าผิดทาง แล้วก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้สั้นขึ้น ส่วนตัวอย่างที่สามนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการลดขั้นตอนการทำงานเหมือนกัน แต่อันนี้จะเห็นอะไรที่เป็นง่ายๆนะครับตามรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเรียกว่าเป็นประตูประตูม้วนเราเห็นทั่วไปนั่นแหละเราคงจะนึกกันออกใช่ไหมครับข้างๆประตูม้วนเนี่ยมันจะต้องมีไอเหล็กท่อนหนึ่งนะครับที่เป็นขอเกี่ยวเพื่อจะเกี่ยวให้เจ้าประตูเนี่ยมันลงมาเวลาเปิดโอเคนะเวลาเปิดก็ขึ้นไปตืดๆตามสปริงใช่ไหมครับแต่เวลาจะปิดเนี่ยก็ต้องเอาไอ้เจ้าไม้ตัวนี้นะครับขึ้นไปเกี่ยวมันแล้วก็เอาลงมาปิดใครที่ใช้ประตูม้วนเหล็กแบบนี้อยู่นะครับคงเคยมีประสบการณ์เวลาจะปิดประตูก็ต้องวิ่งไปหามาให้มาเพื่อที่จะมาเกี่ยวปิดประตูดีไม่ดีไม้หายไม่สะดวกใช่ไหมครับขั้นตอนการทำงานเพิ่มใช่ไหมเนี่ยแหละก็เป็นหนึ่งเรื่องของการไคเซ็งนั่นแหละเพราะว่าทำอย่างไรเพื่อให้การทำงานเราง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแทนที่จะต้องไปหาไม้กายสิทธิ์ที่ว่านี่ครับเพื่อจะมาดึงไอ้เจ้าประตูวันใดวันหนึ่งไม้กายสิทธิ์หายเรื่องยาวนะครับเพราะฉะนั้นอย่ากันนั้นเลยนะครับไอเดียของทางฝั่งญี่ปุ่นในการไคเซ็งนี่ก็บอกว่าอ่ะก็ไม่ต้องไปหาเจ้าไม้กายสิทธิ์นี่แหละก็เอาจะมีเชือกผูกไว้เลยนะครับเชือกผูกแล้วก็เป็นตัวที่จะดึงเข้ามาได้เลยนะครับซึ่งตัวเชือกตัวนี้นะครับก็ลองดูเรื่องความสูงก็แล้วกันจะได้มามาเกะกะบริษัทไหนมีลงทุนมากหน่อยเป็นประตูอัตโนมัติประตูม้วนที่เป็นไฟฟ้าเออก็ก็ก็ดีไปแต่ถ้าประตูไหนก็ยังทุนไม่มากครับลองวิธีนี้ดูก็น่าจะช่วยในการทำงานไม่มากก็น้อยนะครับเป็นไงบ้างครับก็ประมาณสักสอง pattern นะครับก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วแล้วเราไป apply ดัดแปลงในโรงงานเราได้แล้วนะครับอย่ามองเรื่องของการไคเซ็งเป็นเรื่องยากนะครับไคเซ็งเป็นเรื่องใกล้ตัวทำอย่างไรให้ตัวเองทำงานง่ายขึ้นนะครับปลอดภัยมากขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น เนี่ยแหละเป็นหัวใจของการไคเซ็งลองไป apply ดัดแปลงใช้ดูนะครับได้ผลไม่ได้ผลยังไงก็ลองคอมเมนต์เขียนกันมานะครับให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับท่านใดนะครับชอบความรู้อะไรประมาณนี้นะครับแนวแนวญี่ปุ่นประมาณนี้ในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของเทคนิคต่างๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อให้คนที่อยู่ในวงการด้วยกันหรือว่าคนที่เห็นว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยกันแล้วยังไงนะครับในคราวหน้านะครับผมก็จะเอาเรื่องดีๆนะครับมาสอนนะครับแล้วก็มาให้ความรู้กับทุกๆคนต่อไปนะครับวันนี้คงประมาณเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ